นี่ โบสถ์หลวงพ่อทอง รอยพระพุทธบาทนี่ ครับ ไป ตรงนี้ก็ออกมาจาก อุโบสถ ครับ อันนี้วิหารหลวงพ่อทองนะ ซ้ายมือเลยครับเพื่อน นี่ครับ ผมก็เพิ่งเคยเข้ามานะครับเพื่อน มีองค์พระ ที่สวยงามเยอะมากนะครับ สาธุ สาธุ สาธุเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขออนุญาต พาเพื่อนๆเข้าไปเยี่ยมชม วิหารหลวงพ่อทองนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ รายล้อมไปด้วยองค์พระนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบสักการะหลวงพ่อทองกันครับ สาธุ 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 นี่ครับองค์หลวงพ่อทองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว มากราบสักการะขอพรไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมพระอุโบสถที่สวยงามนะครับ โอ้ สวยงามมากครับ วิจิตรงดงามมากครับ เดี๋ยวเราไปลอดโบสถ์เนาะ เราไปลอดโบสถ์ครับเข้าโบสถ์ฝั่งนี้ครับ โอ้วิหารสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นโบสถ์ครับลอดโบสถ์นะครับ ก็จะเจอกับพระเจดีย์องค์ใหญ่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราลอดโบสถ์กันแล้วเราไปสักการะนะครับเพื่อนๆ ไปชม พระอุโบสถที่งดงามนะครับ สวยมากครับ วิจิตรงดงามมากนะครับ แล้วก็ นี่ครับ นี่ครับเป็นที่จะลอดโบสถ์นะครับ เสริม สิริมงคลนะครับ เดี๋ยว ก่อนเข้าเดี๋ยวจะต้องถอดรองเท้าก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปลอดโบสถ์ด้วยกันนะครับเพื่อน นะครับ ขอให้พบ เจอสิริมงคลนะครับ ลอดโบสถ์ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ครับ ลอดพระอุโบสถนะครับ ด้านล่างพระอุโบสถนะครับก็จะมี ลูกนิมิตนะครับ นะครับ ใจกลางพระอุโบสถนะครับ สาธุสาธุสาธุ ครับ เพื่อนๆมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ทางนี้ ซอย ไม่ต้องลอดไป ให้ทะลุฝั่งนี้ นี่ครับเราก็มาเจออีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อนๆขอเพื่อนๆมีความสุขในการรับชมนะครับแล้วก็มาลอดโบสถ์ทำบุญด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับเพื่อนๆงดงามจริงๆนะครับวิจิตรงดงามมากครับ ด้านข้างก็จะเป็น พระนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเป็น เรือนไทยนะครับที่สวยงามนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ เดิน ชมนะครับรอบๆอุโบสถนะครับกันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะไป ส่งท้ายด้วย ไหว้พระเจดีย์ใหญ่นะครับ เสียงระฆังไพเราะนะครับ ก็จะเจอ พระพุทธรูปนะครับเพื่อนๆ พุทธรูป สาธุสาธุสาธุ แปลกตานะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเชื่อมระหว่าง พระอุโบสถนะครับกับ พระเจดีย์องค์ใหญ่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมนะครับ พระเจดีย์องค์ใหญ่นะครับ องค์สีชมพูสวยงามนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ รับชมนะครับ และช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th ด้วยครับ Prasert Th ก็จะนำเสนอนะครับสิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นทางเชื่อมนะครับ ไปหา พระมหาเจดีย์พิสารวุฒิ กิจมงคลนะครับ นี่ครับ ก็เห็นแต่ไกลๆนะครับโดดเด่น สวยงามครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับผ่านไปผ่านมาก็ รับชมได้นะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับวัด บางพลี นะครับวัดบางพลีใหญ่ในนะครับ เพื่อนก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในการรับชมนะครับ วันนี้นะครับมองมุมใหม่กับประเสริฐทีเฮดก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจากใจนะครับที่มารับชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆได้ร่วมบุญกันทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับประเสริฐทีเฮดต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ